บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากกิจกรรมช้างชื่นชมทุกชัยชนะ เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้จัดงานเลี้ยง ช้างชื่นชมทุกชัยชนะ เพื่อต้อนรับและฉลองความสำเร็จให้แก่เหล่านักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ณ โรงแรม Imperial Queen's Park
ก็วันนี้เนี่ยเราเองก็ผ่านมา 20 กว่าปีนะครับ 25 ปีนะครับในการที่เราสนับสนุนทีมสมาคมวอลเลย์บอลนะครับก็เห็นความสำเร็จในวันนี้ก็รู้สึก เป็นปลื้มปิตินะครับแล้วก็ภูมิใจแทนพี่น้องชาวไทยทุกคนจริงๆ
สิ่งที่น้องๆนักกีฬาของเราภูมิใจมากที่สุด และก็พูดคุยกันตลอดเวลาก็คือว่าเขาดีใจมากที่สามารถสร้างความสุขให้กับคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากผลงานและความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของเหล่านักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ที่ได้ก้าวขึ้นไปสร้างชื่อเสียงในระดับโลก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จึงได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับ พร้อมมอบเงินรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจ แก่เหล่านักกีฬาในการแข่งขันรายการต่อๆไป
ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนสมาคมวอลเลย์บอลด้วยดีมาโดยตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ขอบคุณคนไทยพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานของทีมพวกเราก็ติดตามเชียร์กันต่อไปนะคะ
ดีใจมากค่ะที่เราทำผลงานได้ดีในครั้งนี้ค่ะก็ภูมิใจที่นำความสุขมาให้คนไทยอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้แชมป์กลับมาแล้วก็ดีใจที่ทำให้คนไทยมีความสุขกันนะคะ
ขอบคุณช้างนะคะที่อยู่ยงคงกระพันกับพวกเรามายาวนานมากๆเลยแล้วก็หวังว่าจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึกกิจกรรมช้างชื่นชมทุกชัยชนะเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน